โอ้ดูข้างหลังเราดิมีตัวอะไรผ่านข้างหลังเรามาเฮ้ยเพนกวิน <laughs> นี่มันฮิปโปนี่นะอุ้ยฮิปโปตัวนี้ท้องหรือเปล่าอ่ะพุงเขาป่องมากเลยหรือว่าเขามีน้องหรือเปล่าข้างในเนี่ย
ได้เวลาอาหารแล้ว
อุ้ยนั่นไงเขาตื่นนอนแล้วพี่โฟกพี่โฟกไปปลุกเขาอ่ะ
จ๊ะเอ๋พี่โบ๊คโอ้ยตอนนี้ฉันกำลังฝันอยู่เลย ไม่อยากกินข้าวแล้วอยากนอนมากกว่า
Yes, DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
เพื่อนๆวันนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่สวนสัตว์ขอนแก่นกันนะ วันนี้พวกเราจะไปตามหาสัตว์อะไร
ตามหาสัตว์เพนกวินครับ
ใช่เขาบอกว่ามีเพนกวินมาใหม่นะคะไปเดี๋ยวเราไปดูน้องเพนกวินกัน
ไปกันเลย
เด็กๆเตรียมขึ้นรถกอล์ฟเลยนะเดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์ข้างในกันนะคะพร้อมไปยัง โอ้ไปแล้ว เอาเดี๋ยวมาม่ายังไม่ได้ขึ้นเลย <laughs> รอมาก่อนมานั่งไหนอะ จับแน่นๆนะคะเด็กๆไม่เอาดีกว่ามาม่าไปนั่งข้างหลังกับพอสเฟสดีกว่า ไปกันเลย <laughs> โอ้โหเป็นไงพี่พอสดีเปล่า เฮ้ยลมเย็นมากเลยอะ
มันอะไร
เฮ้ยตัวอะไรอะตัวนั้นน่ะ
นี่ครับ
เฮ้ยมองไม่ทันเลยเป็นหิน โอ้สวยมากเลยอะเราผ่านกำแพงกันมาแล้วนะ มาพี่พอสเรามาดูเจ้าเมอร์แคทกันว่ามันน่ารักขนาดไหนนะครับ
จอกทะเลทราย
ไม่ใช่อันนี้คือเมอร์แคทนี่ไง
โอเค
เมอร์แคทนอนหลับบ้านนอนอาบแดดด้วยครับ อุ้ยดูตัวนี้เขาตื่นแล้วนี่เขาอยากมาทักทายพอสกับเฟียสแน่ๆเลย
มาตรงนี้
ใช่มันตัวจิ๋วเดียวเองเนาะ นี่ไงโมเดลของเมอร์แคทอันนี้ของปลอมนะ นี่ส่วนอันนั้นคือของจริงนะครับนี่มันกำลังตามหาพี่พอสพี่เฟียสอยู่เห็นเปล่า อุ้ยมีหลายตัวเลยน่ารักมากๆเลยครับอุ้ยมันเข้าบ้านแล้ว เด็กๆมาดูจิ้งจอกทรายทะเลกันว่ามันหน้าตาเป็นแบบไหนนะ
เม็ดเดียว
มีตัวเดียวเหรอ
ใช่
อุ้ยไหนน้องอยู่ไหนนั่นไงจิ้งจอกทะเลอุ้ยน้องน่ารักมากเลยอะ อะไรกันเนี่ยพวกเรามาเด็กๆนอนหลับกันหมดเลย โอ้โหทุกคนไปเอาไอติมมาจากไหนกันเนี่ยนี่ไม่เห็นให้มาม่ากินเลยอะครับพี่เฟียไปซื้อมาจากไหนอะครับ หรออยู่ที่สวนสัตว์มีไอติมขายด้วยหรอ ดีจังเลยอะแบ่งมาม่ากินด้วยได้เปล่าเนี่ย ไหนแบ่งหน่อยสิ อร่อยมากเลย โอ้โหพี่เฟียสกินไอติมไปด้วยชมวิวไปด้วยดีจังเลย เด็กๆมาดูฝั่งนี้เร็วเขาบอกว่าที่เนี่ยมีนกเพนกวินด้วยนะเขาเพิ่งมาใหม่กันเลยแหละไปดูกันว่าน้องเพนกวินน่ารักขนาดไหนนะครับเร็วพี่พอพี่เฟียสรีบตามมาเร็ว อู้นั่นไงพี่โฟกเห็นเปล่าน้องเพนกวินนี่กำลังว่ายน้ำอยู่เลย เฮ้ย น่ารักมากเลยอะนั่นไงนั่นไงตัวนั้นกำลังว่ายน้ำมาหาเราแล้ว นี่เขาน่าจะร้อนมากเลยเขาว่ายน้ำตลอดเลย
ไม่สองตัวด้วย
ใช่มีหลายตัวเลยนะพี่พอสบางตัวดำน้ำอยู่ข้างใต้น้ำเลยนะ
นี่ไง
นั่นไงตัวนั้นมันโผล่หน้าออกมาหาจ๊ะเอ๋พวกเราแล้วครับแควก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  ใช่หรือเปล่าเพนกวินร้องอย่างนี้เปล่า
มันต้อง
มันกินปลาด้วย
กินอันนี้
เอาพี่โฟกินไอติมหมดแล้วเหรอ ไม่เห็นแบ่งให้เพนกวินกินเลยอะเพนกวินกินไอติมได้เปล่า กินได้เหรอเพนกวินมันกินอะไรปกติแล้วอะ ใช่มันกินปลานะ นี่อุ้ยตัวนี้มี3ตัวเลย ว้าว นี่ไงนี่ไงเพนกวินมาหาเราแล้ว นี่ พี่เฟียสมันกินไอติมไม่เป็นนะ <laughs> โอ้ดูข้างหลังเราดิมีตัวอะไรผ่านข้างหลังเรามาเฮ้ยเพนกวิน <laughs> พี่พอสกลัวตกเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพนกวินช่วยเราไว้อยู่เห็นไหมนั่นไงนั่นไงอยู่ข้างหลังเราเองไหนมันมาอีกเป้านั่นไงนั่นไงตัวนั้นลงมาแล้ว <laughs> นี่ไง ตัวนี้อยู่บนหัวพี่โฟกแล้วล่ะอุ้ยมาเยอะเลย ว้าว <laughs> อุ้ยพี่เฟียสตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ นี่ตัวนี้มีพุงใหญ่ๆอะครับ ตัวอะไรหรอ อุ้ยนี่มันฮิปโปนี่นะอุ้ยฮิปโปตัวนี้ท้องหรือเปล่าอ่ะพุงเขาป่องมากเลยหรือว่าเขามีน้องหรือเปล่าข้างในเนี่ยน่าจะเป็นน้องแฝดด้วยไหม กินน้ำโค้กแล้วมีแก๊สในท้องเหรอ โอ้นี่ไงฮิปโปครับแต่นี่ไม่ใช่ฮิปโปของจริงครับพี่เฟียสฮิปโปของจริงอยู่ข้างในปะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไหนครับพี่โฟกฮิปโป ไหนอยู่ไหนอ่ะ วินั่นไงเขาอยู่กันเป็นคู่ๆเลย หุยป๊าป๊าโยนอะไรไปให้มันน่ะ พี่พอลองให้อาหารมันโยนไปไกลๆนะนี่ลงไปแล้ว โอ้โหฮิปโปได้กินหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหมันกินแล้วครับ พี่โฟกมาดูฝั่งนี้สิสองตัวนั้นเขาทำอะไรกันน่ะสองตัวนั้นเขานอนเขาไม่สนใจอาหารเลยอะนี่ไงนี่ไงตัวนั้นมันตื่นแล้ว เอาพี่โฟกโยนอาหารลงไปให้เขาแล้วเนี่ย มาว่าเขาไม่น่าจะกินหรอกเขาน่าจะอิ่มแล้วแหละพี่โฟก สงสัยเขาง่วงนอนหนักมากเลยนะ ไม่ได้นอนมาหลายวันเฮ้ย มันกินไหมอ่ะ เฮ้ยไม่ถึงมันเลยอ่ะ <laughs> อ่ะอันสุดท้ายแล้วนะโดนไปไกลๆนะให้มันถึงตัวนู้นตัวที่ตื่นเลยนะ อุ้ยไม่ถึงเลยนั่นไงเขาตื่นนอนแล้วพี่โฟล์คพี่โฟล์คไปปลุกเขาอะ
ได้เวลาอาหารแล้ว
จ๊ะเอ๋พี่เบิร์ดโอ้ยตอนนี้ฉันกำลังฝันอยู่เลยไม่อยากกินข้าวแล้วอยากนอนมากกว่า
อุ้ยสองตัวนี้กินใหญ่เลยอะพี่โฟล์ค
ยำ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 อร่อยมากเด็กๆมีอาหารอีกไหมเนี่ยพี่ฮิปโปยังไม่อิ่มเลย
โอ้แล้วไงมันว่ายน้ำโชว์พวกเราแล้วนี่บ๊ายบาย โอ้โหดูกินใหญ่เลยอะ
กลัว
เฮ้ยเหมือนรถเราจะแบตหมดเลยอะพี่โฟล์คทำไมมันจะช้าแปลกๆเนี่ย เฮ้ย หรือว่ามันเป็นทางชันขึ้นเขาหรือเปล่า
น่าจะใช่นะมึงนะโอ้ยแบตหมด
ตายแล้วตอนนี้นะครับรถของเราแบตเหมือนใกล้จะหมดเลยอะครับมันขับได้ช้ามากๆแล้วทางมันชันมากๆเลยเนี่ย
ทำได้แล้วทำได้แล้ว
ถ้ารถเราหยุดกลางทางเนี่ยเราจะทำยังไงดีครับพี่โฟล์ค นี่เราจะต้องติดอยู่ในสวนสัตว์แบบนี้เลยเหรอเนี่ย
อุ้ยน่ากลัว
อ้าวตอนนี้นะครับรถเราเริ่มขับไปต่อไม่ไหวแล้วนะนี่ป๊าป๊าโทรหาเจ้าหน้าที่เขามาเปลี่ยนรถให้นะครับดูดิรถคนอื่นเขาไปได้แต่รถเราอะไปไม่ได้เนี่ยเขาแซงเราไปเลยอะเฮ้ย ตายแล้วตอนนี้เราติดอยู่ในสวนสัตว์จริงๆเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อนเพื่อเช็คสภาพรถอีกนิดนึงนะ ตอนนี้เด็กๆกำลังแวะซื้อขนมกันอยู่นะครับแล้วเราก็มีพี่กวางมาเล่นด้วย <laughs> มาทักทายเราเลยสวัสดีน้องกวางชื่ออะไรหรอ เอาไม่ตอบเลยอ่ะ มากันเยอะเลย ว้าวหุยมาหลายตัวเลย <laughs> มาเยอะมากเลยอ่ะ นี่เขาใส่เขาชอบพอสแน่ๆเลยนะเนี่ยพอสใจดีแจกอาหารให้น้องกวางนะ จับหน่อย น่ารักมากๆเลย โหใครทำอาหารหกไว้ตรงนี้เนี่ยพี่โฟใช่ปะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ยนี่ตัวนี้ยังไม่ทันได้กินเลยตัวไหนยังไม่กินลูก อ่ะป้อนนะ นี่ไงตัวนี้มาแล้วมากินแล้วเฮ้ย
มาดูพี่ว่าจับมันได้ด้วยนะ
ใช่เขาจับได้ด้วยนะเนี่ย อ่ะตัวนี้กินเข้าไป
มันมาทำแบบนี้ได้เปล่าก็มาเลย มาเล่นกัน
ไหนพี่พอสลองนับดูดิกวางมาหาพวกเรากี่ตัวกัน อุ้ยมีหลายตัวอยู่นะไม่ใช่5 4อะไรก็ไม่รู้นับเลขได้ยังเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ตัวเข้ามาหาพวกเรา7ตัวครับ สวัสดีพี่กวางอุ้ยทุกคนน่ะเป็นฝาแฝดเหมือนกันหมดเลยนะเพราะว่าหน้าตาเหมือนกันเลยอะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลยเห็นเป้ามองออกไหมพี่โฟว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
มองสองตัวเลย
พี่พออยากเอาไปเลี้ยงเปล่ากวางอะ
จะเอา
เออมันตัวใหญ่หน่อยพี่พอสมันจะขึ้นบ้านเราได้หรือเปล่า
ได้
เด็กๆมาดูแล้วว่ารถเราอะขับได้เหมือนเดิมหรือยัง
ไปดูกันเลย เขามา ที่รถเราด้วย
ใช่หรือว่าตัวนี้เขาอยากไปอยู่กับเราเขาอยากขึ้นรถเราไปหรือเปล่า โอเคตอนนี้พวกเราก็เปลี่ยนรถกันแล้วนะครับ
จะกินไหม
เจ้าหน้าที่เขาอะเอารถคันใหม่มาให้เราตอนนี้พวกเราไม่ได้นอนอยู่ที่สวนสัตว์กันแล้วนะ <laughs> งั้นสำหรับวันนี้นะครับพวกเรานะครับขอกลับบ้านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย